เวลาที่เราเปิดดูงบการเงินนะคะ มันเหมือนเรากำลังเปิดแฟ้มคดีอะไรสักอย่างเลยนะคะ คือตรงหน้าเรามีแต่ตัวเลขยุบยับไปหมดเลย เหมือนเป็นหลักฐานที่ดูเผินๆแล้วก็ไม่ค่อยจะสื่อความหมายเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบทางการเงินกันค่ะ โดยเรามีเอกสาร2ฉบับเป็นคู่มือไขคดี เราจะมาเจาะลึกกันว่ารายการบัญชีต่างๆ ที่เหมือนเป็นคำให้การของพยานแต่ละปากเนี่ย มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับบริษัทกันแน่
ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ เพราะว่าหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ใช่แค่การดูว่าตัวเลขสุดท้ายบริษัทกำไรหรือขาดทุน แต่มันคือการสืบให้ลึกลงไป เพื่อทำความเข้าใจคุณภาพของกำไรนั้นๆ เหมือนนักสืบที่ไม่ใช่แค่ฟังคำให้การ แต่ต้องประเมินด้วยว่าพยานคนไหนน่าเชื่อถือคำให้การไหนมีน้ำหนัก เพราะอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้ หลายรายการในทางบัญชีมันตั้งอยู่บนการประมาณการและดุลยพินิจซึ่งนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มสืบคดีจากหลักฐานชิ้นที่ใหญ่ที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือพวกสินทรัพย์ถาวร ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์ หรือที่เรียกกันว่า PPE คำให้การแรกที่มักจะสร้างความสับสนเสมอก็คือ ค่าเสื่อมราคาค่ะ ในทางบัญชีบอกว่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่จริง ๆ แล้วบริษัทไม่ได้ควักเงินสดจ่ายให้ใครเลย มันคืออะไรกันแน่คะ
ค่าเสื่อมราคาคือการยอมรับความจริงอย่างเป็นระบบครับ ว่าสินทรัพย์ที่เราซื้อมาอย่างเครื่องจักรหรือรถยนต์ มันมีวันเสื่อมสภาพ ลองนึกภาพว่าเราซื้อเครื่องจักรมา 1 ล้านบาทกะว่าจะใช้หาเงินได้สัก 10 ปี แทนที่เราจะลงบัญชีว่ามีต้นทุน 1 ล้านบาทในปีแรกปีเดียว ซึ่งมันจะไม่สมเหตุสมผลกับรายได้ในอนาคต นักบัญชีเลยใช้วิธีทยอยรับรู้ต้นทุนนั้นปีละ 100,000 บาทไปเรื่อยๆ ตลอด 10 ปีครับ ไอ้เจ้า 100,000 บาทต่อปีนี่แหละครับ คือค่าเสื่อมราคา มันจึงเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชี ไม่ใช่การจ่ายเงินสดจริง ๆ
อ๋อ ในเอกสารก็บอกว่ามีวิธีคิดหลายแบบด้วย ทั้งแบบเส้นตรงที่หารเท่ากันทุกปี หรือแบบอื่น แต่มีประเด็นหนึ่งในเอกสารที่อ่านแล้วต้องขยี้ตาเลยค่ะ เขาบอกว่าค่าเสื่อมราคาเปรียบเหมือนกรงขังเงินสดไว้ในกิจการ เดี๋ยวสิคะ นี่มันสวนทางกับความรู้สึกเลยนะ ที่ว่าค่าใช้จ่ายมันต้องทำให้เงินลดลงสิ แต่นี้กลับบอกว่ามันขังเงินสดเอาไว้ มันทำงานยังไงคะ
ครับผมเป็นประเด็นที่ยอดเยี่ยมมาก และเป็นหัวใจสำคัญเลย คืออย่างนี้ครับ ในงบกำไรขาดทุน เราต้องเอาค่าเสื่อมราคาไปหักออกจากรายได้ใช่ไหมครับ มันเลยทำให้กำไรสุทธิที่โชว์ออกมาดูน้อยลง แต่พอเราไปดูอีกงบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คืองบกระแสเงินสด
อ๋อ
เราจะพบว่าค่าเสื่อมราคาเนี่ยถูกบวกกลับเข้าไปในกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่บริษัทไม่ได้จ่ายเงินออกไปจริง
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ แปลว่าถึงแม้กำไรบนกระดาษจะลดลง แต่เงินสดจริง ๆ ในมือบริษัทไม่ได้ลดลงตามไปด้วย กลับกันคือเงินสดส่วนที่ควรจะกลายเป็นกำไรแล้วอาจจะถูกจ่ายเป็นปันผล มันกลับถูกกันเอาไว้ในบริษัทด้วยรายการนี้อย่างนั้นเหรอคะ
ๆ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นแหละครับ คือกรงขังเงินสด มันเป็นการสร้างเกราะป้องกันเงินสดในตัวเอง เพื่อรักษาระดับทุนของกิจการ หรือ capital maintenance ในเอกสารมีตัวอย่างที่ชัดเจนมาก สมมติบริษัทลงทุนซื้อเครื่องจักร 100 บาท อายุใช้งาน 5 ปี
ค่ะ ก็คือค่าเสื่อมปีละ 20 บาท
ใช่ครับ ทุกปีบริษัททำธุรกิจได้เงินสดเข้ามา 30 บาท พอมาคำนวณกำไรก็จะเอา 30 ลบด้วยค่าเสื่อม 20 ก็จะเหลือกำไรแค่ 10 บาท ซึ่งอาจจะเอาไปจ่ายปันผล แต่เงินสดจริง ๆ ที่อยู่ในบริษัทคือ 30 บาท จ่ายปันผลไป 10 ก็ยังเหลือเงินสดเก็บไว้อีก 20 บาท พอทำแบบนี้ไปครบ 5 ปี บริษัทก็จะสะสมเงินสดจากส่วนนี้ได้100 บาทพอดีสำหรับซื้อเครื่องจักรใหม่มาทดแทนของเดิม เป็นวงจรไปเรื่อยๆครับ
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่าค่าเสื่อมราคาคือการลดลงของมูลค่าที่เกิดขึ้นตามแผน ตามเวลา แต่ในโลกธุรกิจมันมีเรื่องไม่คาดฝันเสมอใช่ไหมคะ เช่น โรงงานเกิดน้ำท่วม เครื่องจักรพัง หรือมีเทคโนโลยีใหม่ที่ดีกว่าออกมา ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ บัญชีมีวิธีรับมือยังไงคะ
นั่นคือตอนที่รายการการด้อยค่าหรือ impairment จะเข้ามามีบทบาทครับ ถ้าค่าเสื่อมราคาคือการแก่ลงตามวัย การด้อยค่าก็เหมือนการประสบอุบัติเหตุร้ายแรง มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี แต่จะเกิดขึ้นเมื่อมีข้อบ่งชี้ชัดเจนว่ามูลค่าสินทรัพย์นั้นลดลงฮวบฮาบอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งก็บ่งชี้ก็มีทั้งจากปัจจัยภายนอก เช่น เศรษฐกิจพัง หรือปัจจัยภายในอย่างที่ว่าเลยครับ คือสินทรัพย์เสียหาย หรือบริษัทมีแผนจะเลิกใช้แล้ว
ในฐานะนักลงทุน ถ้าเห็นบริษัทบันทึกขาดทุนจากการด้อยค่าก้อนใหญ่ ๆ ควรจะตีความว่ายังไงอะคะ มันเป็นแค่bad luck ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวและจบไป หรือมันเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายกว่านั้น
เป็นคำถามที่คมมากครับ มันอันตรายกว่านั้นเยอะครับ เพราะหัวใจของการด้อยค่า ไม่ใช่แค่การปรับลดตัวเลขในบัญชี แต่มันคือการที่ผู้บริหารกำลังยอมรับอย่างเป็นทางการว่า กระแสเงินสดในอนาคตที่คาดว่าจะได้รับจากสินทรัพย์ชิ้นนั้น มันลดลงอย่างถาวร หรือพูดง่าย ๆ คือ เครื่องจักรนี้ โรงงานนี้จะไม่สามารถทำเงินให้เราได้ดีเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่ใช่แค่การบันทึกความเสียหายในอดีต แต่มันเป็นเงาสะท้อนไปถึงศักยภาพการทำกำไรในอนาคตด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าการด้อยค่าคือการยอมรับความจริงว่าสินทรัพย์เราไม่ได้มีค่าเท่าเดิมแล้ว แต่ในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าเกิดโชคดีที่ดินที่บริษัทซื้อไว้เมื่อ 20 ปีก่อน ตอนนี้กลายเป็นทำเลทองราคาพุ่งไป 10 เท่า เราจะสามารถแสดงความโชคดีนั้นในงบการเงินได้ไหมคะ หรือต้องรอให้ขายได้ก่อนเท่านั้น
ทำได้ครับ ในทางบัญชีเรียกว่าการตีราคาสินทรัพย์เพิ่ม หรือ revaluation แต่ก็มีกฎกติกาที่เข้มงวดนะครับ เช่น ถ้าจะตีราคาที่ดินสักแปลง ก็ต้องตีพร้อมกันทั้งประเภทเลย จะเลือกตีเฉพาะแปลงที่ราคาขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ และที่สำคัญคือส่วนต่างของราคาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะไม่ถูกนับเป็นกำไรในงบกำไรขาดทุนปกติครับ
เอ้า แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ ถ้าไม่นับเป็นกำไร
มันจะถูกนำไปพักไว้ในที่พิเศษที่เรียกว่ากำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น หรือ OCI ครับ ลองนึกภาพว่า OCI คือห้องพักกำไรก็ได้ครับ มันเป็นกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงจากการขาย เป็นแค่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นบนกระดาษเฉยๆ นักบัญชีเลยมองว่ายังไม่ควรเอาไปปนกับกำไรจากการดำเนินงานปกติ เลยต้องเอาไปพักไว้ในห้องนี้ก่อน
แล้วเมื่อไหร่กำไรก้อนนี้จะได้ออกจากห้องพักล่ะคะ
ก็ต่อเมื่อมีการขายสินทรัพย์ชิ้นนั้นออกไปจริง ๆ ครับ เมื่อนั้นแหละครับกำไรที่เคยพักอยู่ใน OCI ถึงจะถูกย้ายออกมาบันทึกรวมกับกำไรจากการขายในงบกำไรขาดทุนหลัก เป็นการรับรู้กำไรที่เกิดขึ้นจริงอย่างสมบูรณ์
โอเคค่ะ เราไขคดีจากหลักฐานชิ้นใหญ่อย่าง PPE กันไปแล้ว ทีนี้ลองย้ายมาที่การดำเนินงานในแต่ละวันบ้าง ซึ่งก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเหมือนกัน เช่น เราส่งของให้ลูกค้าไปแล้ว แต่ลูกค้าอาจจะเบี้ยวหนี้ หรือสินค้าแฟชั่นที่เราผลิตมาเต็มสต็อก เกิดตกรุ่นขายไม่ออก เรื่องแบบนี้จัดการทางบัญชียังไงคะ
มาเริ่มที่กรณีลูกค้าเบี้ยวหนี้ก่อนนะครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่าค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ หรือในมาตรฐานใหม่ เรียกว่า ECL หลักการลังคือการคาดการณ์ล่วงหน้าเลยครับว่า จากลูกหนี้ทั้งหมดที่เรามีอยู่ มีโอกาสที่จะเก็บเงินได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ตั้งเป็นค่าใช้จ่ายรอไว้เลย
โห นี่มันเหมือนการทำนายอนาคตเลยนะคะ คือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกหนี้รายไหนจะเบี้ยว แต่เราต้องกันเงินไว้ก่อน
ครับผม ซึ่งมันก็อาศัยดุลยพินิจของผู้บริหารสูงมาก ส่วนกรณีสินค้าขายไม่ออก ก็มีหลักการที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือ หลักราคาทุน หรือมูลค่าสุทธิที่จะได้รับแล้วแต่อย่างใดจะต่ำกว่า
หลักการนี้มีจุดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือถ้าบริษัทคาดว่าสินค้าจะขายได้ในราคาที่ต่ำกว่าทุน บริษัทต้องรับรู้ขาดทุนทันทีเลย แต่ถ้าคาดว่าจะขายได้กำไร กลับยังรับรู้ไม่ได้จนกว่าจะขายได้จริง ๆ มันดูไม่ค่อยแฟร์เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่นั่นคือหัวใจของหลักความระมัดระวัง หรือ conservatism ในทางบัญชีเลยครับ นักบัญชีถูกสอนมาให้มองโลกในแง่ร้ายนิด ๆ คือให้เตรียมพร้อมสำหรับข่าวร้ายเสมอ แต่ไม่ต้องรีบฉลองกับข่าวดีที่ยังมาไม่ถึง ผมเคยเห็นเคสจริงของบริษัทแฟชั่น ที่ผลิตเสื้อกันหนาวคอลเลกชันใหญ่ออกมา แต่ปีนั้นดันเป็นปีที่หน้าหนาวสั้นและไม่หนาวเลย พอจบไตรมาสเขารู้แล้วว่าเสื้อพวกนี้ต้องขายลดราคา 70%แน่ๆ เขาต้องรับรู้ผลขาดทุนจากการตีราคาสินค้าคงเหลือก้อนโตทันทีในงวดนั้นเลยครับ
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ทีนี้จากปัญหาในประเทศลองไปดูบริษัทที่ทำธุรกิจข้ามชาติบ้าง เรามักจะเห็นรายการกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ตัวเลขสวิงไปมาทุกไตรมาส เบื้องหลังของมันคืออะไรคะ
มันเกิดจากการที่เรามีรายการค้าหรือหนี้สินเป็นสกุลเงินต่างประเทศครับ ซึ่งในเอกสารได้แยกให้เราเห็นภาพชัดเจนเป็น 2 แบบ คือแบบที่เกิดขึ้นจริง realized กับแบบยังไม่เกิดขึ้นจริง unrealized แบบที่เกิดขึ้นจริงก็ตรงไปตรงมาครับ เช่นเราขายของได้ 1 ล้านดอลลาร์ วันที่ขายอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 35 บาท พออีก 3 เดือนลูกค้าจ่ายเงิน อัตราแลกเปลี่ยนกลายเป็น 36 บาท เราก็ได้เงินบาทเพิ่มขึ้นมา 1 ล้านบาท นี่คือกำไรที่เกิดขึ้นจริง
ส่วนแบบที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ก็คือณวันสิ้นงวดบัญชี เรายังไม่ได้เงิน แต่เรามีลูกหนี้การค้าที่เป็นเงินดอลลาร์ค้างอยู่ เราก็เลยต้องตีมูลค่ามันใหม่ตามอัตราแลกเปลี่ยนณวันนั้น เพื่อให้งบการเงินสะท้อนมูลค่าที่เป็นปัจจุบันที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และผลต่างที่เกิดจากการตีมูลค่าใหม่นี้แหละครับ คือกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง
ถ้าอย่างนั้นบทสรุปสำหรับนักสืบอย่างเราก็คือ อย่าเพิ่งดีใจหรือเสียใจกับตัวเลขกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เห็นในงบกำไรขาดทุน เราต้องไปสืบต่อในงบกระแสเงินสด เพื่อแยกว่ามันเป็นกำไรจากเงินที่เข้ากระเป๋ามาแล้วจริง ๆ หรือเป็นแค่ตัวเลขบนกระดาษที่งวดหน้าอาจจะพลิกกลับได้แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการสรุปที่เฉียบคมมาก นั่นคือวิธีที่นักวิเคราะห์ใช้กันเลย
ยอดเยี่ยมค่ะ เรามาถึงประเด็นสุดท้ายของการสืบสวนในวันนี้ ซึ่งใกล้ตัวผู้ถือหุ้นที่สุดแล้วคำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยคือ เปิดดูงบเห็นบริษัทมีกำไรสะสมเป็นหมื่นล้านทำไมจ่ายปันผลนิดเดียว
ฮ่า เป็นคำถามคลาสสิกที่เกิดจากความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดครับ เราต้องแยกสองคำนี้ออกจากกันให้เด็ดขาด กำไรสะสมไม่เท่ากับเงินสดครับ กำไรสะสมคือตัวเลขทางบัญชีที่บอกว่า บริษัททำกำไรมาได้เท่าไหร่ในอดีต แต่มันไม่ได้บอกว่ากำไรเหล่านั้นอยู่ในรูปของอะไร ซึ่งส่วนใหญ่มันถูกแปลงร่างไปเป็นสินทรัพย์ต่างๆ เช่น กลายเป็นโรงงานใหม่ ที่ดิน หรือสินค้าคงคลังไปแล้ว ดังนั้นการจะจ่ายปันผลได้ บริษัทต้องมีเงินสดที่สภาพคล่องเพียงพอ ซึ่งควรจะมาจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริง ๆ ครับ
เคลียร์เลยค่ะ เหมือนเรามีเงินในบัญชีเยอะ แต่เงินนั้นอยู่ในรูปของหุ้น ไม่ใช่เงินสดที่พร้อมกดจากตู้ ATM ทีนี้ถ้าบริษัทต้องการเงินสดเพิ่ม แล้วเลือกวิธีเพิ่มทุนล่ะคะ ในฐานะผู้ถือหุ้นเดิม มักจะได้ยินคำว่า dilution effect มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
พอมีหุ้นใหม่ราคาถูกเข้ามาราคาหุ้นในตลาดก็จะถูกถัวเฉลี่ยลงมาทันที อย่างที่สองที่เจ็บปวดกว่าคือ earning dilution หรือการเจือจางของกำไรต่อหุ้น สมมติเดิมบริษัทมีกำไร 100 ล้านบาท มีหุ้น 100 ล้านหุ้นกำไรต่อหุ้นก็คือ 1 บาท แต่พอเพิ่มทุนมีหุ้นเป็น 200 ล้านหุ้นกำไรยังเท่าเดิมกำไรต่อหุ้นของเราจะลดเหลือแค่ 50 สตางค์ทันทีครับ
แล้วการซื้อหุ้นคืนหรือ share buyback ที่เป็นเหมือนด้านตรงข้ามล่ะคะ ในมุมนักลงทุนมันดูดีไปหมดเลยจำนวนหุ้นในตลาดน้อยลง ส่วนแบ่งกำไรของเราต่อหุ้นก็มากขึ้น มันมีมุมอื่นที่เราต้องระวังไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การซื้อหุ้นคืนมองได้ 2 มุมจริง ๆ มุมแรกคือข้อดีอย่างที่ว่าเลยครับจำนวนหุ้นเป็นตัวหารน้อยลงทำให้ทั้ง EPS และ ROE สูงขึ้นทันที แต่ถ้ามองอีกมุม การที่ผู้บริหารเลือกนำเงินสดจำนวนมากมาซื้อหุ้นคืน อาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขามองไม่เห็นโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ ที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับบริษัทได้อีกแล้ว เลยเลือกวิธีที่ง่ายที่สุด คือคืนเงินให้ผู้ถือหุ้น ซึ่งอาจสะท้อนว่าธุรกิจเริ่มเข้าสู่ช่วงอิ่มตัวแล้วก็ได้ครับ
โอ้โห พอเรามาถอดรหัสกันทีละประเด็นแบบนี้ มันเหมือนกับการเรียนรู้ภาษาที่งบการเงินใช้สื่อสารกับเราจริง ๆ นะคะทำให้เราอ่านเรื่องราวของบริษัทได้ลึกซึ้งกว่าแค่การดูบรรทัดสุดท้ายว่ากำไรเท่าไหร่ เราเห็นไปถึงกลยุทธ์ การบริหารความเสี่ยง และมุมมองของผู้บริหารที่มีต่ออนาคตของธุรกิจด้วย
ใช่เลยครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นสำคัญ เพื่อเป็นอาหารสมองสำหรับการสืบสวนครั้งต่อไป จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด เราจะเห็นจุดร่วมอย่างหนึ่งคือ หลายรายการในทางบัญชีนั้น ตั้งอยู่บนการประมาณการ และดุลยพินิจของผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นการประเมินอายุใช้งานของสินทรัพย์ การตั้งค่าเผื่อหนี้ศูนย์ หรือการประเมินการด้อยค่า ดังนั้นขั้นต่อไปของการวิเคราะห์งบการเงินที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมคือ การตั้งคำถามว่า ผู้บริหารใช้สมมติฐานอะไรในการประมาณการเหล่านั้น พวกเขามีแนวโน้มที่จะตั้งแบบระมัดระวัง หรือแบบเชิงรุก การเข้าใจเบื้องหลังของสมมติฐานเหล่านี้ คือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขไปสู่การประเมินมูลค่าที่แท้จริงของกิจการครับ